สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ
โอเคโอเคโอเค
งามอย่างไทยนึกถึงหญิงผ้าไทยนะคะ
โอเคโอเค
คุณลูกค้าขา อย่าเสียงดังค่ะลูก เดี๋ยวคุณลูกค้าตกใจ วันนี้หญิงมีผ้าถุงลายไทยค่ะ ลายไทยสวยๆของชาวลพบุรี เป็นผ้าฝ้ายลพบุรีทอมือนะคะ คุณลูกค้าขาทอทั้งผืน แล้วการทอของเขาก็จะยกลายซ่อนลายเป็นสามมิติค่ะคุณลูกค้าดูสิคะ การผสมสีไล่สีของเขานะคะ จะเท่ากันเลยค่ะคุณลูกค้า เป็นอะไรที่บอกว่าสวยมากๆค่ะจะเข้ากันดีมาก ช่วงบนก็จะเป็นสีฟ้าน้ำทะเล ลงมาหน่อยก็จะเป็นม่วง แล้วเขาก็เล่นสีกับสีแดง แล้วลงไปหน่อยก็จะเป็นสีทองออกสีเหลืองค่ะคุณลูกค้า ดูสิคะ งานเฉพาะตัวค่ะคุณลูกค้า ทอมือสวยๆทำอย่างนี้ออกมาแล้วสวยคุณลูกค้า หญิงตัดมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นผ้าถุงสำเร็จรูปพร้อมใส่เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะสำหรับผ้าฝ้ายทอมือลพบุรีกับคุณลูกค้า หญิงขายในราคาผืนละ 1,250 บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะหญิงรวมส่งเคอรี่ให้เรียบร้อย ในส่วนที่หญิงใส่อยู่นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่เอว 34 ค่ะคุณลูกค้าขาไม่ต้องกังวลว่าเอวใหญ่และเราหาผ้าถุงสวยๆงามมากๆไม่ได้ หญิงมีให้แล้วนะคะ รีบโทรมาหาหญิงที่เบอร์ 093-198-8013 087-219-5678 add ID ไลน์หญิงมาได้เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ